เป็นอีกหนึ่งวันที่การต่อสู้ของภาคประชาชนได้รับชัยชนะนะคะ เมื่อวันนี้ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาให้ชาวบ้านคลิตี้ล่างชนะคดีที่ฟ้องให้กรมควบคุมมลพิษฟื้นฟูลำห้วยคลิตี้ล่างที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี หลังจากที่ตรวจพบว่ามีการปนเปื้อนของสารตะกั่วเป็นเวลา เก้า ปีนะคะที่ชาวบ้านในพื้นที่ร่วมกันต่อสู้ในคดีนี้แม้จะชนะคดีแต่ว่าแม้จะชนะคดีนะคะแน่นอนว่าด้านหนึ่งยินดีแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็ยังมีกระแสความกังวลเกิดขึ้นค่ะ
ให้ผู้ถูกฟ้องคดีกำหนดแผนงานวิธีการ และดำเนินการฟื้นฟู
แม้จะยินดีที่ศาลปกครองสูงสุด
ตรวจและวิเคราะห์ตัวอย่างน้ำ
ตัดสินใจให้ชาวบ้านคลิตี้ล่างทั้งยี่สิบสองคน
ดินพืชผัก และสัตว์น้ำในลำห้วยคลิตี้
ชนะคดีที่ฟ้องให้กรมควบคุมมลพิษฟื้นฟูลำห้วย
ครอบคลุมทุกฤดูกาลอย่างน้อยฤดูกาลละหนึ่งครั้ง
และยังได้รับค่าชดเชยเพิ่มเติมจากคำสั่งศาลชั้นต้น
จนกว่าจะพบว่า
รวมกว่า
ค่าสารตะกั่วในน้ำดินพืชผักและ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทต่อคน แต่ความกังวลก็ยังคงปรากฏชัดเมื่อคำพิพากษาไม่ได้พูดถึงแนวทางฟื้นฟูลำห้วยว่าพวกเขาจะเข้าไปมีส่วนร่วมได้อย่างไร
ต้องตั้งคณะกรรมการกันว่าจะมาดูว่าจะทำงานกันยังไง คือจะต้องทำงานแบบจริงจัง ถ้าจะให้ฝ่ายกรมควบคุมมลพิษทำงานฝ่ายเดียวเนี่ยคือมันยังไงอยู่มันก็ล่าช้าอีกแหละ ต้องมีหลายๆหน่วยงานเข้ามาช่วย
ให้กรมควบคุมมลพิษไปไปกำหนดเองว่าจะทำโดยรูปแบบไหนอย่างไรนะครับ ซึ่งทาง คำฟ้องเนี่ยได้พยายามเสนอเรื่องของแผนในการฟื้นฟูว่าควรทำแผนยังไงบ้างฟื้นฟูให้เสร็จภายในกี่วันศาลบอกว่าไม่สามารถกำหนดกำหนดได้นะครับให้ปล่อยให้ ให้กรมควบคุมมลพิษดำเนินการต่อไปโดยไม่กำหนดกำหนดเวลา ซึ่งเราก็เป็นห่วงว่าถ้าไม่กำหนดเวลานี้เราไม่มั่นไม่มั่นใจว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ยังไงและผลกระทบเรื่องเหล่าเหล่านี้จะผลกระทบไปอีกยาวนานขนาดไหนครับ
ก่อนหน้านี้กรมควบคุมมลพิษเคยเข้าฟื้นฟูลำห้วยมาแล้วโดยใช้วิธีให้ธรรมชาติฟื้นฟูตัวเองแต่การตรวจวัดสารตะกั่วในตะกอนดินล่าสุดพบว่ายังคงเกินค่ามาตรฐานทำให้หลายคนที่ติดตามปัญหานี้มองว่ากระบวนการมีส่วนร่วมบนหลักวิชาการน่าจะเป็นทางออกของการฟื้นฟูอย่างมีประสิทธิภาพหลังจากนี้มากที่สุด รองคณบดีวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตหนึ่งในนักวิชาการที่เคยเสนอแผนฟื้นฟูลำห้วยมองว่าแผนต่างๆที่เคยศึกษาไว้ในอดีตคงไม่สามารถนำมาใช้ได้ในปัจจุบันเพราะฝ่ายที่เกี่ยวข้องปล่อยให้เวลาผ่านมานานเกินไปเช่นเดียวกับต้นทุนการฟื้นฟูที่จำเป็นต้องปรับขึ้นและเห็นว่างบประมาณส่วนนี้ควรมาจากบริษัทผู้ก่อมลพิษไม่ใช่จากภาษีของประชาชน ด้านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษยอมรับว่าความล่าช้าในการแก้ปัญหาเป็นบทเรียนสำคัญของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การฟื้นฟูลำห้วยตามคำสั่งศาลหลังจากนี้จำเป็นต้องศึกษารายละเอียดอย่างรอบคอบ เบื้องต้นได้ขอให้กรมทรัพยากรน้ำเข้าทำฝายสองตัวเพื่อดักตะกอนและภายในหนึ่งเดือนหลังจากนี้จะเข้าไปตักตะกอนที่ยังตกค้างอยู่ในบ่อฝังกลบของเหมืองตะกั่วที่ปัจจุบันปิดทำการแล้วออกมากำจัด